สวัสดีครับพบกับพวกเรา
สวัสดีครับ
Duo Review ผมนุนะครับ
ผมนินนะครับ
วันนี้จะพามานำเสนอร้านลับของเด็กมทรพระนครนะครับ
ที่ศูนย์เทเวศนะครับ
ส่วนตัวพวกผมก็มากินกันเป็นประจำนะครับ
นั่นก็คือร้านออิ่มอร่อยนั่นเอง ร้านจะมีขายเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำโบราณรสเด็ดนะครับ ข้าวซอย ผัดไทยกุ้งสด และอาหารตามสั่งต่างๆนะครับ ร้านเปิดเวลา เก้าโมงถึงบ่ายสามนะครับ หยุดเสาร์อาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์นะครับ
ตอนนี้พวกเรากำลังจะเดินเข้าไปในร้านกันนะครับ
นี่ก็เป็นทางที่เราต้องเดินเข้าไปนะครับ
ครับผม
ร้านออิ่มอร่อยจะเป็นร้านริมน้ำนะครับ ถ้าเราเดินเข้ามาจะอยู่หลังวัดเทวราช เราก็เดินเข้าซอยไปแล้วก็เดินตรงตามซอยไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ
ตอนนี้มีปัญหานิดหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆนะครับ น้ำก็เลยท่วมบ่อยเขาเลยมีสะพานไม้ให้เดิน แต่ต้องเดินระวังระวังด้วยนะครับ เพราะว่าอาจจะหักหรือตกสะพานได้นะครับ
ตอนนี้เราก็ถึงทางเข้าหน้าร้านแล้วนะครับ เวลาเดินมาก็จะเจอป้ายก่อนนะครับ นี่เวลาเดินก็ระวังหัวด้วยนะครับ ไม้กับเหล็กอยู่ใกล้กันเลยครับผม เดินก็ระวังระวังด้วย
ตอนนี้เราก็ถึงร้านออิ่มอร่อยกันแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสั่งอะไรกันเรามาดูเมนูกันสักครู่นะครับ คุณนินจะกินอะไรดีครับวันนี้
วันนี้ผมจะกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณนะครับ คุณนุ้ยกินอะไรดีครับวันนี้
ผมจะกินเป็นผัดไทยกุ้งสดนะครับ แล้วก็ข้าวกะเพราหมูสับไข่ดาวนะครับ มีข้าวแล้วก็ต้องมีน้ำครับ คุณนินจะกินน้ำอะไรดีครับวันนี้
วันนี้ผมจะกินน้ำโอเลี้ยงยกล้อนะครับ
ผมจะกินเป็นชาดำเย็นนะครับ ตอนนี้พวกเราก็ได้อาหารครบแล้วนะครับ จานแรกจะเป็นผัดไทยกุ้งสดนะครับ จานสองจะเป็นกะเพราหมูสับไข่ดาวนะครับ แต่หมูสับหมดได้มาเป็นหมูชิ้นแห้งครับ
ของผมก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณนะครับ
นี่ครับน้ำจะเป็นชาดำเย็นครับ อันนี้โอเลี้ยงยกล้อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกิน เดี๋ยวเราจะไปรีวิวที่หลังครับว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้างครับ โอ้วันนี้เรามาช้าไปนิดนึงนะคุณนิน โชคดีนะที่เรายังมาทันยังพอได้กินอะไรได้รีวิวอยู่นะครับ เออเวลามาเขาก็แนะนำให้มาเป็นเวลา สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะครับ คนจะน้อยแล้วก็ยังพอทันครับ ถ้ามาหลังจาก สิบเอ็ดโมงอะไรประมาณนี้ก็จะคนเยอะนะครับ อาจจะรอคิวนาน อาจจะไม่ทันเวลาพักเบรกของใครๆหลายๆคนนะครับ เวลามาเรียนหรือคนที่ทำงานนะครับ พวกผมมัวจะกินของที่สั่งมาอันแรกเลยนะครับ ลืมกะเพราไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะลองกินกะเพราดูนะครับ กินไปกินมารสชาติเริ่มร้อนคอครับ เดี๋ยวผมขอกินน้ำสักครู่นะครับ
A few moments later.
ตอนนี้พวกเราก็ได้กินเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวจานแรกนะครับ
ผัดไทยเป็นไงบ้างครับ
เป็นผัดไทยนะครับ ผัดไทยก็อร่อยมากครับ เส้นนุ่มๆเหนียวๆนะครับกินรสชาติก็อร่อยสุดๆไปเลยครับ
ผมก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะฮะรสชาติคือแบบแซ่บแบบไม่ต้องปรุงเลยครับอร่อยครับ
ต่อไปเป็นกะเพรานะครับ กะเพราอร่อยมากเผ็ดแซ่บซีดแล้วเลยเป็นไม่ได้ครับ
อืมอร่อยครับผมให้ห้าดาวเต็มห้าเลยครับ
แล้วก็น้ำก็อร่อยมากครับชาดำเย็น
ขอไปจ่ายตังค์นะครับ
แล้วเราจะกลับกันแล้วนะครับผม
Let's go
ทานเชลเลอร์
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
เราก็กลับมาอยู่ที่เดิมมาแล้วนะครับ วันนี้เราอิ่มมากเลยครับแล้วก็อาหารก็อร่อยมากสุดๆไปเลยครับผม เราเสียไปกี่บาทครับวันนี้คนนี้
นี้หมดไปแค่ร้อยหกสิบบาทเองครับสามอย่าง
สามอย่าง
กับน้ำสองแก้ว
คลิปต่อไปเป็นอะไร เดี๋ยวเรารอชมกันเลยนะครับวันนี้เราขอตัวลาก่อนนะครับบ๊ายบาย